สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Car Matrix ช่องที่จะพาทุกคนไปรู้จักกับรถยนต์รุ่นใหม่ล่าสุด พร้อมเจาะลึกสเปคฟีเจอร์และราคาที่แท้จริงจากทุกมุมโลก ถ้าคุณชอบรถชอบความรู้เกี่ยวกับยานยนต์อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ วันนี้เราจะพาไปดูรถ SUV ระดับพรีเมียมจากแดนอาทิตย์อุทัย Lexus RX ห้าร้อย เอช ปี สองพันยี่สิบหก รุ่นล่าสุดที่มาพร้อมกับเทคโนโลยีไฮบริดที่พัฒนาใหม่ล่าสุด แรงขึ้นประหยัดขึ้นและยังคงความหรูหราและสปอร์ตในสไตล์ Lexus อย่างเต็มเปี่ยม เริ่มจากดีไซน์ภายนอก Lexus RX ห้าร้อย เอช ปี สองพันยี่สิบหก ยังคงเอกลักษณ์ของตระกูล RX แต่มีการปรับรายละเอียดเล็กน้อยให้ดูโมเดิร์นและทรงพลังยิ่งขึ้น กระจังหน้าแบบ Spindle Grille ที่ดูดุดันไฟหน้าเลดรูปทรงเรียวพร้อมระบบ Adaptive High Beam ที่สามารถปรับแสงอัตโนมัติตามสภาพการขับขี่ ล้ออัลลอยขนาด ยี่สิบเอ็ด นิ้วแบบใหม่ที่ให้ทั้งความสปอร์ตและความนุ่มนวล เมื่อเปิดประตูเข้ามาภายในห้องโดยสาร จะพบกับความหรูหราที่เป็นเอกลักษณ์ของ Lexus เบาะนั่งหุ้มหนังแท้คุณภาพสูงพร้อมระบบระบายอากาศและระบบทำความร้อน หน้าจอ Infotainment ขนาด สิบสี่ นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายและระบบเสียงจาก Mark Levinson ที่ให้คุณภาพเสียงระดับพรีเมียม พร้อมระบบควบคุมด้วยเสียงที่สามารถสั่งการได้ทั้งภาษาอังกฤษและภาษาญี่ปุ่น ด้านพละกำลัง RX ห้าร้อย เอช ปี สองพันยี่สิบหก ใช้ขุมพลังไฮบริดแบบเทอร์โบชาร์จ สองจุดสี่ ลิตร สี่ สูบพร้อมมอเตอร์ไฟฟ้าให้กำลังรวมสูงสุดประมาณ สามร้อยหกสิบหก แรงม้า แรงบิด ห้าร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดพร้อมระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ Direct สี่ ที่พัฒนาขึ้นใหม่จาก Lexus โดยเฉพาะช่วยให้การเกาะถนนและการทรงตัวทำได้ดีขึ้นแม้ในสภาพถนนลื่นหรือโค้งหักศอก การเร่งจาก ศูนย์ ถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงทำได้ภายในเวลาเพียง ห้าจุดเก้า วินาที ซึ่งถือว่าเร็วมากสำหรับรถ SUV ไฮบริดน้ำหนักตัวรถอยู่ที่ประมาณ สอง ตัน แต่ด้วยเทคโนโลยีล่าสุดทำให้ RX ห้าร้อย เอช ขับได้ลื่นไหลตอบสนองดีและยังคงความเงียบภายในห้องโดยสารตามแบบฉบับ Lexus ในด้านความปลอดภัย RX ห้าร้อย เอช ปี สองพันยี่สิบหก มาพร้อมระบบ Lexus Safety System บวกรุ่นล่าสุดเช่นระบบช่วยเบรกก่อนการชนระบบเตือนมุมอับสายตาระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผันอัตโนมัติ และกล้อง สามร้อยหกสิบ องศารอบคันช่วยเพิ่มความมั่นใจในการขับขี่ทั้งในเมืองและระยะทางไกล ตอนนี้หลายคนคงอยากรู้ว่าราคาเท่าไหร่ สำหรับ Lexus RX ห้าร้อย เอช ปี สองพันยี่สิบหก เปิดตัวที่สหรัฐอเมริกาในราคาเริ่มต้นประมาณ หกหมื่นสี่พัน ดอลลาร์ หรือคิดเป็นเงินไทยประมาณ สองจุดสาม ล้านบาท อย่างไรก็ตามราคานำเข้าในไทยยังไม่ได้ประกาศอย่างเป็นทางการ แต่คาดว่าน่าจะเริ่มต้นที่ประมาณ ห้าจุดห้า ถึง หก ล้านบาทขึ้นอยู่กับภาษีนำเข้าและออปชั่นเสริม ในด้านความคุ้มค่า RX ห้าร้อย เอช เป็นรถที่ตอบโจทย์ทั้งความหรูความแรงและความประหยัดเหมาะสำหรับคนที่มองหา SUV พรีเมียมที่ใช้งานได้ทั้งในชีวิตประจำวันและการเดินทางไกล ถ้าคุณชอบรถแนวไฮบริดที่มีดีทั้งสมรรถนะ ความปลอดภัยและความหรูหรา Lexus RX ห้าร้อย เอช ปี สองพันยี่สิบหก คือหนึ่งในตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้าม อย่าลืมนะครับ ถ้าชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Car Matrix ของเราไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในรีวิวรถรุ่นต่อไป สวัสดีครับ หากต้องการเวอร์ชันที่สั้นลงหรือแบ่งเป็นหลายคลิปก็สามารถปรับให้ได้นะครับ แจ้งมาได้เลย